สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่าคือเดิม อ่ากับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะ อ่ะพ้อกันมื้อนี้ อ่า มาแวะหาแม่ตู้กันว่านนี้มาบ่เห็นแล้วเมื่อวานนี่ เราได้หยังเด้มื้อนี้เนาะ เฮ็ดหยังตู้ เฮ็ดหยัง ใช้เฮ็ดหยัง
มาทำไมก็หาหา
สบายดีแม่ตู้
สบายดี
ไม่สบายดีล่ะ
ป้าน่ะ นั่งสบายด้วย
นุ่งชงให้หลานอยู่บ่
เขาก็หากมาจากดงทะเลนี่ป้าตะดอน
หากนมาเดี๋ยวนี้ ลูกหลานไปใช้ฉันกวาน
ไปหาขุดจะลอง
ว่านี่ก็คือว่านี่ก็คือว่าไปหาหน่อไม้ ไปหาคุดกิโลมาขายบ่
มาแล้ว
อ้าวคันมาขายได้สิชื่อช่อย ยัง
หาทำไมนี่แล้ว
เออ เฮ็ดแล้วเราจะมาเก่ง
ยังไม่ได้ขึ้นเฮือนนี่
ยังไม่ได้คืนเฮือน
ยังไม่ได้ขึ้นเลยหากระบาดกระดา
โอ้เราได้เฮ็ดบงเฮ็ดไรเด้ เฮ็ดมาใส่แกงหน่อไม้เอ้ยเนาะ เออเอานุ่งชงให้หลานก่อน โอ้ยน่ะพี่น้องเอ้ยก็
ยังไม่ได้ขึ้นเฮือน
ฮะ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินปลา
อืมเอานุ่งชงให้หลานก่อน
เบิ่งเบิ่งผ่านี่มา
เอาขนมไปเอาขนมไป
ไปขนมตีมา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 
เออ เอาขนมไปลูกไป
มาไหม
ไปเออเย็นเลือดออกเด้อลูกเด้อ เออนี่เด้สมบัติทองชัยป้าไว้ให้ไม่เท่า มนทองชัยเอ้นี่ <laughs> เอ้าเจ้าบ่พล
เห็นแต่มันสิเข้า ตัวดวงใหญ่หันจักไปไปไทย
แต่ทองชัย แต่ทองชัยอยู่นี่มันพ้นจนเดือม สิแกงง่ายบ่นี่
อืม
เออ
กระดวงใหญ่อันมันปะอยู่ใช่ ไปจักเลย
บ่ฮู้ได้มันบ่ได้เอานะเมื่อนำได้
แม่นนะมันคายแล้ว
โอ้ยเว้าไปทั่วทีปเจ้าก็ได้
อุ้ย คายเลยพาเกิน
บอก เจ้าหาเรื่องใช่ลูกเคยมันเมื่อแล้วเว้าใช่มัน
ว่าแต่มันอยู่พุ่นเจ้าคายแล้วเอาไปขาย
มันบ่ได้ขายเอาบอกเขาสิโทรใช่มันเจ้าสิถามมันบ่
มันคายแล้วเห็นเห็นได้ เชียร์แล้วไม่เท่า
มันบ่ขายไผสิไปขายโลโลเล
เชียร์แล้วไม่เท่าเว้ย
ของ โอ้ยฉันเด้หาเรื่องใช่ว่ามันขายของ
มันเพียง
บ่ทึกเจ้าเว้าจ้ามันสิขายชังมัน มันสิไปตายหิวไปซื้อขายฮอดผ้าฮอดมีดเจ้าก็ได้เว้าไป
เอา
อืม
ผ่าช่องโดงชามโดงเฮ็ดเชียร์เลย
มันแม่นมันเฮ็ดเชียอยู่บ่ตัวเองป้าไว้แต่คนมาลอยอยู่เฮือนก็ไผสิจัก
บ่ได้ใช้ผ้าบ่ทอง ปะอยู่นี่แหละแม่เอ้ย ปะก็เห็นน่ะก็ไป
ไปจะบอกมันลักขายผ้าขายมีดไม่ตู้นี่เว้าไปทุกที่ทุกแดน อย่าเว้าเด้อบัดนี้เจ้าอย่าเว้าได้ว่ามันลักขายนะมันบ่ได้ขายอีหลีเฮ็ดได้
ขายเลยใครที่เชื่อมันคอยบ่เชื่อมันเลย
โอ้ย บ่เชื่อแล้วค่ะมันผากของกินมาให้นะเชื่อไว้บัดหยัง
คอยบ่เชื่อมันเลย แต่ แต่เจ้าอยู่นำกันหุ่น
อืม
เฮ็ดเชียร์ แบบมันอยู่คนเดียวมันนั่น หาหน่อไม้เนี่ยก็หาหอบ พบบ่ได้
ใช่พ่ออิ่มอยู่แล้วนี่
เนี่ยเหรอ
อิ่มอยู่แล้วนี่นะแม่งกินรอพ่อไม่เด้ ฮะ
ไปแต่เช้าๆพุ่นมึง
คือเอาน้อยได้แม่งกินรอนี่ คือบ่เอาได้หลายนี่
<laughs> มันเห็น มันบ่เห็นแล้วนะ
เอ้ยเบิ่งแน่พักกระโปรงไว้มีแต่คนมาตู้เอ้ย อืม วานนี่ได้บ่วานนี่หน่อไม้นะ
วานก็ได้ทำนี้แล้ว
เฮ็ดได้ได้กินวานนี่
ต้มจำแจ่ว
เออมื้อนี้เด้มื้อนี้สิแกงมื้อนี้
อันนี้สิแกงวานนี้ก็
แกง โอ้
ช่องทัวไปหาพุ่นได้วานนี้เลย
นี่ อืมแกงใช้เฮ็ดนี่ก็แซ่บเลย อืม
จะโฮมแล้วบ่ไหว
หืม แม่นหยัง
ห้า อันนั้น
เฮาเงินให้ไว้ไปซื้อแพ็บมาซักเครื่องวานนี่ชื่อแล้วบ่
ซื้อแล้วชักแล้วแล้ว
นั่นดิ ซักแล้วไว้ เออ ชื่อแพบเนี้ยแม่นผากเงินมากก็ชื่อแพบไว้ให้หลานให้เขาชักเครื่องเขาใหญ่แล้ว
เฮ้ยโอ้
<laughs> ระวังเด้อนี่มันสิงับนี่
มันเน็บเรื่องมันเน็บนี่เด้อ
นี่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  นี่มันหนีบเด้อเจ็บเด้อ
มันเจ็บเด้อ
เด้อ ถูก่อนถูดูถูดูล่ะถูดู
ทีละละ
ต้องใช้เอ้นี่ลูกชาวเจ้านี่ต้องใช้นี่
บอก
นี่นี่นะเบิ้งในพ่อนี่
ลาผม
<laughs> ใช้เขือบคุดจิโร่ได้บ่
เคย
อาม่าขายกี่ชื่อนี่ ได้บ่ล่ะ หืม ได้จักโต
ได้จะเพียงไปหาเพียงได้ไปหาเพียง
เชื่อตัวนี้บ่เคยชื่อให้นะ ซักเด้อคันบ่ซักเลยโอ้ยชกกระปก ไว้ นุ่งมื้อนี้แหละอาบน้ำมาแรงเลยซักเดี๋ยวนุ่งตัวใหม่เข้าใจบ่ เออบ่ให้นุ่งเลยไปพึ่งไว้บ่ได้ใหญ่เลยมินกุย
เฮ้ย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 
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้โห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 
ไปได้ต้องลุกไหนไปได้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 
ลูกอีนายนี่มายังกินกับยังอันนี้ ตุ
เก็บแกงทำไม
พักพักยังอันนี้
เอ้าผักเพียง
ฮะ
ผักเรา
พักกระเราแกงหน่อไม้เป็นวะ ช่างว่าเถอะ
แกงทำไมก็ให้ใช่ จำมั้ง
อื มบ่เคยกิน
ไปเลี้ยงของใครไหมน้อง
อืมผักขะแยงชัดงามปงไว้มีแต่คนมา เออ ไปจี้ให้น้องกินพุ่นไปเออ เออ
เออมันครบมือมันก็
กินรอบ่นั่น ออกขายนอกคุณบ่ โอ้ บ่ขายบ่สิชื่อนี่ เออบ่ได้แล้ว
นั่นเฮือนแม่บักแปรหั่นบ่บ่ขายเลยซั่น
อืม เจ้าสิเฮ็ดได้กินอันนี้ตู้
แกงเอา
เออคือบ่ล้างก่อนจังผ่า
เอาล้าง ผ้าอะไรก็จังล้าง
เออ เออคือบ่เอากระชามมาใส่
ชามอยู่เฮือนพุ่น
เอากระชามมาให้แม่ตู้เนี่ยไว้
มันกลับไม่เด้อ ระวังมันครบมึงเด้อ
เออมันงบเอาขนมมาให้หน่อยไป
ให้มึงเฮ็ดเด้อ
อืม โอ้ ผู้เฒ่าหาหน่อไม้แกงชูหลานกิน
ร้านนี่ก็
เออ
แกง กินแล้วแล้วไปหาไม้อีก
เออ
ช่องเทือไปวันนี่
เออคือบ่ให้หลานไปบัดนี้
เขาลงโรงเรียน
โอ
มัน้ ทักเครื่อง
อืม โอ้
มันนี่ไปแต่นี่
ฮะ
จนฮอดหน้าพุ่น
ไปกับไผมานี่
ไปผู้เดียว
อันนี้ไปนำบ่หนูหินนี่
บ้า อยู่เฮือน
อืมอืมไม่บ่ลูกบ่ ไม่เอ้ยทุดูลูกทุดู
โทรแล้วเหรอ
เอ อจังซั่นแหละ อืม เก็บใช้กระชามบัดนี้ นี่ไม่ไม่ เอาบ่นี่ ทุก่อนทุก่อน
เมื่อวานนี่โทรไปหาพ่อโลโล
เออ
โอ้เรียนแรกก็ไปบักทองหัน
อืม
โอ้ อยู่คนละบ้านก็ไปลูกโอ้ย
มันบ่อยากโทรมาแล้วบ่มันลักผ้าลักขายผ้า
โอ้ยเพียงบ่ อยู่นั่นแล้ว โทรเลยขึ้นฮอดลูก
คิดฮอดแล้วลูกเนาะไผสิบ่คิดฮอด
อืม อย่าโทร
คิดฮอดที่เช้านี่มันก็ถามข่าวนำเฮาแหละไผตัดผมให้เนาะเอาป้าเจ้าแล้วว่ะ อืมไผตัดผมให้ลูกเฮาเพิ่นว่า
ป้ามันโอเค
อืมป้าว่ะ
บ่งามบ่
เอ้ยเพิ่นน่ะตะกอกอยู่ไผเด้ตัดผมให้เพิ่นว่าอืมป้าพุทธเจ้าแล้วว่ะ ได้บ่ชิบโตจิรอเจ้า
เฮ้ยฮอดเจ็บโต
ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยฮะ อดเอาเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็ได้กินตำมักทั่วดอกตู้เอ้ย
โอ้
ทั่วลายซ้ำ
กิน
อืม
มาแล้วเอารถ
เจ้าว่าแล้วกินเฮาน่ะบ่ยากดอกเฮาน่ะเฮากินอยู่ไสก็ได้
อุ้ยกิน
เจ้าค่ะ
กินขมือก็เปิดทั้งหมดเลย
ขายมันหลายก็ขาย คนมาชื่อก็ขายสิบพันสามพัน เนี่ย เบิ่งสิเก็บช่อย
คอยเห็นบ่ได้ขายหรอก คนนั้นมาเอาคนนี้มาเอา
ลูกหลานหลาย พี่น้องหลาย
เออพี่น้องหลาย
ขายมาเอาก็ ชื่อขายห้าพันสิบพันพอได้เงินชื่อนมให้หลาน มากยังอันนี้ มาขี้หูดวะ
บางน้ำ
อืม
หน่วยใหญ่เห็นจังมากเพียงมัก
มาขี้หูดบ่ใบบ่
มักหูดบ่ไหว
ไป ลงมาพี่ดู
มักหูดบ่กาวกระจะเลือดมาเกียง
หอมเด้ เอามากินขนมนี่เอามาเอาน้องนี่เอานี่เอาขนมไปเอาขึ้นเมี่ยนไปไว้เอ้ย
จอละได้ไหม
มาขี้หูดบ่อันนี้น่ะ เจ้าเอามาใช้อันนี้ เจ้าสิ
มาเถอะนะ
หื อยู่หน้าเจ้าบ่
เอ็ดเพียงดกเลย
อืมให้แม่เด้อหน่วยหนึ่งเด้อ เจ้าเช็ดยังอะนะ กินให้ข่อยเด้อหน่วยนี่เด้อ เอาสิให้ข่อยเด้อ ไว้เอ้ย
ผักเลย
เจ้าต้องซักเสื้อคู่มือเด้อบัดนี้เด้อ
ปีกายนี่ก็มาด
เจ้าใหญ่แล้วมื้อนี้พังสิเว้า มื้อนี้เจ้านุ่งแหละบะเลงเจ้าอาบน้ำแล้วเจ้าซักทั้งชงทั้งเสื้อแล้วก็นุ่งตัวใหม่บัดนี้ ไว้มันเป็นระเบียบ ขอมาขี้หูดน้ำเด้าหอมในเมื่อดม ไปเอาขนมให้น้องกินแน่ผู้ชักให้น้องน้ำเด้อ
เดี๋ยวละสิ
ไปกินขนมน้ำเอื้อยไปลูกไป ผู้ท้องใจเอ้ยลูกสาวเจ้า ป้ามันกิโลอู้ตัวใหญ่ดีเนาะตู้เนาะ โอ้เจ้าได้ลายแกงเชนไม้แช่บอร่อยใช้บาลานไปขุดกิโลมันไม่ได้ไป
ท่าน เฮ้ยไม่ได้มาเลย
ตุ๊ผู้ใดขุด
อีดำพันได้แต่อีไม่พันได้อันนั้น
ดวงใจนะ
ดวงใจ อืม
โอ้ได้บ่หาตัวดวงใจนะ
จังแล้ว
<laughs> ดวงใจไปขุดได้ดอก
แค่ห้าคนก็ได้เยอะแล้วจะรอในเลยไม่ได้คน
ขุดแม่เฮาสิซื้อช่อย
นี่ดอนนี่
เอาไว้ขายให้เฮาให้เขาไปขุดโฮมเมียนเด้อ ไว้ ขุดมาโฮมไว้เด้อ ได้ลายเลยบอกมันชาวจ้อยโทรหาข่อย ข่อยสิมาชื่อ
โตเพียง
ฮะ
โตเพียง
เอา ให้เขาขุดจิโลมาให้ได้หลายเฮาสิมาชื่อเอา คันชิปโตเช้าโตก็บ่มาแล้วขี้ข้านเนาะ
อันนี้ ขึ้นไม่บอกแปลเห็น ขึ้น
ผู้เราออกขายนอกว่าอยากชื่อช่อยเขาไว้ชื่อ
อ๋อยังไม่ได้ขายนี่ ยังหากมาดีนี่เห็น
บ่ เฮาเว้าถึงว่าเฮาอยากชื่อช่อยเด็กน้อย
อืม
อืมให้เด็กน้อยพอได้ให้มันไปกินโรงเรียน เอาบ่ได้มอบของขวัญในครูว่าไว้มื้อนี้
นั่นในครูมาบ่ไหว
เพิ่นมอบของขวัญได้มื้อนี้ คือบ่ทุบเอาตุ
แม่เอ้ย แม่ เอาในในครัวตามเอาไอ้กุ้งควรเอาในคู่
อืมเจ้าบ่ได้มอบบ่
เดี๋ยวบนโดของคน เอาเพียงหม่อม
ไม่ได้มอบ
อ้าวคือบ่มอบน้ำเพิ่นล่ะลูก หากบ่มีคนได้สมอยอยู่
บ่มี
เพิ่นไปมอบอยู่ไส
บ่ฮู้
โอ้อยู่นี่บ่มีเพิ่นไปมอบอยู่พุ่นใช่บ้านนากอยพุ่น
เจอเอ็นโดหม่อม
อืมเพิ่นมอบของขวัญมานี่
ปูกับเพชรกับคุณควร
อืมของขวัญ อืมไผมีอันใดก็ให้อันนั้น
อืม
เดี๋ยวไปหาผู้ใดเก่งง่าย
นั่นมันมาบ่มื้อนี้คือบ่
บ่ เพิ่นบ่ได้มา
เกี่ยวเข่าบ่
<laughs> เว้าผู้ไปคนละทางพี่น้องเอ้ยนะ
อันจะจะเอ้ มีอะไรเบิดหนดเยอะอะไรจ้ะ ได้ได้เข้าเกี่ยวเข่าก้อนถับก้อน
เจ้าบ่ได้แม่งกิรอนี่นะ เจ้าบ่ได้
<laughs>
แล้วว่า
การจะขุดตะมน
ผ้าใหญ่บ่เห็นแล้วว่าว่าท้องใส่คายเลยว่าซั่นโอ้ยแม่ตู้ เว้าไป นะ
จะทมเลยอะไรเนี่ยเขาขุดทางใดบ่ไหว
ได้หลายเติบ
อยู่หน้าคือบ่เห็น
อืม
บ่เห็นอยู่หน้าพุ่น
โอ้ได้หลายเติบได้นี่ตู้เอ้ยนี่แกงใช้จิตเราแกงใช้เฮ็ดแซ่บอร่อยได้นี่ อืม อืม
แม่เขาไปโทนบานเล่นเขาย่านเขาขุดทางหนึ่งไว้จัก
แต่เฮาผัด อืม แกงชุลานกิน เรียบร้อยบัดนี้เป็นหมากอยู่บ่หมากบวบ หมากบวบ คือบ่เด็ดเอาดอกหมากบวบพางหมากบวบมาใส่
เอาคุยเป็นเขามันหกเลย
อืม
นี่น่าหน่อยนี่
อืม
ให้ในทาง
เห็นอยู่เจ้าคือบ่แวปิดเอามาใส่แกงหน่อไม้
เออมันนางทางลงหันเด้
แดงว่าไผเฮ็ดอันนั้นน่ะ
เฮ้ย
ไผเฮ็ดว่านาเจ้า
ไผเห็ด อันนั้นก็หน้าเจ้าอันนั้น
หึ
หน้าเขายังบ่ได้ดำ
อืม
แม่นก็หน้าช่องไห้หัน
บ่เห็นแล้วบ่จักอยู่หม้องใด ไผสิฮู้
บ่ได้ไทยบ่ได้ดำช่องปีชามปีแต่บ่ได้ดำ กูปีค่อยนำเอา ได้ หกเจ็ดชอบ
อืม
นี่บ่มีบ่มีแห้งเห็ดเลยปะ
อืม
ให้มันหกหัน
ยุ่มเขาว่าแหละติ
ให้แม่เราค่อยเฮ็ด เขามีแห้ง
เราเกี่ยวแล้วได้เด้เข้าเราสะพุด
นาตอนนั้นเกี่ยวแล้วแล้วบ่
เฮาเห็นเราเกี่ยวแล้วแล้วว่านาอันนี้ไวว่าแล้วเลย
อืม
แต่เฮากายมาน่ะบ่เห็นเราสงสัยเราไปนาพุ่น นาลูกตาลพุ่น
มันออกหน้าทงตอนนั้นไผจัง
อืม
อย่างไปเกี่ยวชอยไม่ยา
ไปเกี่ยวข้าวช่วยย่าบ่
อืม
เอามักพริกมาใช้สองสามหน่วย มักพริกมาใช้สองสามหน่วย
มาตนา
อืม ก้มแล้วบ่เข้าอยู่หน้าน่ะ
เออถ้ามันเช
ตัวก้มก็มี อืม
ตัวกลมก็มี มีกับอะไรใช้หน่อยหนึ่ง
อืม มีดก็คือบ่เข้าแท้ มีดตัวเข้าไปใช้อันเฮาชื่อมาให้ตะกี้นะ บ่คือบ่เห็นบ่ไว
ยาบ่เนี่ย
เออ
กินมาหรอ แคบบ่ แคบ
แซ่บ แซ่บบ่ไหมไม่
แคบ
หันหน้ามาแซ่บบ่ เออแซ่บอืม
เมื่อคืนนี้ก็นอนป้ามัน
ฮะ
มันไม่ได้นอนจุดดึก เขาไว้ก็นอนแล้วค่อยก็นอนนอนได้ตื่นหนึ่ง ทีหน่อยมัน เปิดเคโอต้นเล่นต้นเล่น
ระวังหลานจกปักไผ่ไผ่ช็อตเด้อ
เพียงว่าจะได้นอนได้อยู่เห็นยังไงนั่น
ตู้ ตู้ ระวังหลานจกปักไผ่ไผ่ช็อตได้นอนปะนะ นอนดึกแท้
นอนไหมนอนไหม
อืม
ฮึฮึ
ได้หลายเติบได้แล้วกะ
โอ้ ยัง เชือบนะนั่งเบิ่งนั่งฮึ
อืม อืมนะเอ้าเอ้า
นั่งเอ้ยฮึ
เอ้าเหยียบมาหน่อยบัดนี้ <laughs> ไม่ ไม่ใช่พ่อเด้ใช่พ่อเด้ เอิ้นพ่อไป ทองเอิ้นดู เอิ้นพ่อจะดูพ่อเอิ้นดู พ่อเอิ้นดู
เมื่อวานนี้เขาไปหา พระเอ้
โทรอยู่ใช้โทรศัพท์ใช้โทร
ย พระเอ้ยเอาอันเอาเพียงน่ะ เอากระเบื้องนี่แหละเขา
กระเบื้อง
เออ
พระเอ้ยเขาเอากันนอน
เออ
เบิ่งมัน
โทรหาพ่อดูใช้โทรศัพท์เด้ ใช้โทรศัพท์นะโทรหาพ่อไป พ่อเอ้ยเอิ้นดู โอ้ยหลุดมือแล้วเนาะ ว่า กินได้ไรบัดนี้ไว้โอ้ยน้ำลายแตก
กินชม
อืมหมากขี้หูดเป็นหมากที่อยู่หน้าที่ เป็นดกอะไรต้นใหญ่บ่
แม่
บ่ไหว
ห้องน้ำไหน
อะไรของให้ของเนา
เราไปแอนนึงเนี่ยก็อีกเกี่ย
อืม
เมื่อกี้วานนะที่ไหน
โอ้จังมาเก่งว่านจะเก่งไปทางแล้วไปจักแล้วเห็นมัน มากเลยก็แม่นเอา
หืม ผ้าพันมือเด้อลูก ผ้าพันเด้อเอาเมียนไป เอาเมียนเด้อ ไปมันสิพันมือไป
แม่ละเขาได้
มาให้แม่มา มาให้แม่เมียนเด้อ ไป เอ้ย ลูกกำพร้าพ่อแม่กันยังเบิด
เนาะแม่
อืมเราจิหาหน่อไม้มาพี่น้องเอ้ยเราว่าว่านนี่แกงสองเทื่อเราว่า
ไม่เรื่องตลาดป่ะห้องเจอกี่เนื้อไตมันกี่ เนื้อหามกี่
อืมว่านนี่น่ะแกงสองเทื่อ
ห้องเนื้อมันนะโจเหียห้องมันไปกินยามันนึงตลาดป่ะห้องกี่เนื้อไตมันกี่
เออกินแล้วไปหาไม้อีกเราว่า อืม
ปันโรปันบ๊อกห้องบอก
อืม
นึ่งตลาดđấy gì vậy đấy
ไปพี่น้องเอ้ยมานี่สบุญกับสิขอโตวก่อนบาทนี่เนาะ อืม สิขอโตวกลับก่อนเวะมาหาทางแม่ตู้
หาไปก็ได้หัวนะ
Đâu
อืมมื้อหน้าพุ่นแหละสิเวะมาหาละไม้เนาะ
หาแกก็ได้ไป ตลาดก่อน
อืมทางสบุญก็ได้นี่ได้ตัดในแม่ตีนเฮ็ดพี่นะไว้ อืม ไอ้จักตอกมัดเข่าให้เรานี่ไว้
จะสื่ออ่ะ
ฮะ
จะสื่อ
ซื้อช้ำนี่
โดย
อ้าวโกย มันจะได้ช้ำไรหน่อยแท้ มันนี่นะเจ้าบ่ได้ไปมอบของขวัญให้ครู
บอกบ่ได้มือ
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
บอก
บอกเพิ่นบอกในได้จ้ะ
บอกว่าให้เอาของขวัญให้ครู แต่เราบ่มีเงิน
อืม บ่มีเงิน
เลย
บ่ได้บ่ได้ให้
เลย
เอ้าเด้ดอกไม้เด้เฮ็ดจะรวยใส่ อืมก็ได้เด้ อืม
มีชะออนผักแยงเนี่ยลายเลย
อ่า
งาม
ตู้ชื่อน้ำไผ่ตอกนี่
ฮะ
ชื่อเอาใช่บ่นี่
เออ
มันยังนะ ฮะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญก็สิกลับก่อนอ่าไปเด้อเด้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ
เลย
เออสบายดีเด้อไหม
สบายด
สบายดีีอุ้ยระวังเด้อผ้าอีโต้ใหญ่แท้อันนี้ อืมอ่ะให้แม่ตู้แล้วเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนสบุญก็สิขอตัวลาพระจากไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ โอ้ยมาเห็นทางลูกท้องใสมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าโอ้ยเฮาก็เห็นลูกเฮาแล้วเพิ่นน่ะแม่เอ้ยว่าซั่นเนาะคิดฮอดลูกเพิ่นว่า อ่าสบุญก็เลยแวะเข้ามาอีกจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะสำหรับพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละมื้อหน้าพระฟ้าใหม่มีโอกาสสิแวะมาหามื้อนี้ไปแล้วเด้อสำบายดี